วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับ ฝนตก ฝนตกแต่เช้าเลย <laughs> แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่ายทำตอนนี้รู้สึกจะมีปัญหานะครับ ก็คือ ไอตัวอะแดปเตอร์แปลงไม้กล้อง GoPro มันมันไม่มีที่ยึดอะ ผมไม่รู้จะไว้ตรงไหนนะครับ ก็เลยเอากาวสองหน้าแปะไว้แล้วอย่างที่เห็นนะครับ คือฝนตกแล้วก็เรียบร้อยครับ เหมือนกาวมัน กาวมันหลุดอะนะครับ กาวมันมันหายเหนียวอะเออ แล้วมันก็หลุดออกมานะครับ รถเยอะจังเลย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ จะลองดูไฟล์ดูวิดีโอดูนั่นนี่นี่ดูทุกอย่างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเทสแล้วกันเพราะว่าถึงอะตอนแรกตั้งใจจะออกทริปไปไกลๆเลยแต่ว่า อย่างที่บอกเนาะบรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างเรายังรู้สึกว่าไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมตั้งใจจะซื้อที่ติดโทรศัพท์มาติดตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ลืมไปว่าตอนนี้หน้าฝนเนาะถึงติดไปมันก็เปียกอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามือถือผมก็ไม่ใช่มือถือกันน้ำอะไรด้วย เป็นมือถือมือถือธรรมดานะครับ ไปเดี๋ยวกลับหอดีกว่า อาจจะยาวเลยก็แล้วกันนะครับ จะดูไฟล์ว่าเป็นยังไงนะ คันเร่งตอนนี้เปิดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่าวะ ห้าสิบดิห้าสิบหกสิบประมาณนี้นะครับ เปิดห้าสิบ ก็จะได้ประมาณแปดสิบนะครับ จริงๆแปดสิบก็ไปได้เรื่อยๆนะพูดถึงว่า ถ้าคุณไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้น <laughs> เออฝนตกอีกไอ้สัตว์เอ้ย